สวัสดีครับวันนี้จะพามารับชม เหรียญ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ปี2515นะครับเขาจะเรียกเหรียญขวัญถุงนะครับ เหรียญขวัญถุงปี15นะครับ ก็เป็นลักษณะกลมเนาะคล้ายๆเหรียญกระสาบนี่แหละครับ ข้างหน้าเขียนว่าหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยครับด้านล่างใต้ฐานนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่าเหรียญขวัญถุงนะครับ เดี๋ยวจะขยายให้เพื่อนได้รับชมเนาะ สำหรับเหรียญขวัญถุงนะครับ ก็ออก ตามวัดก็ออกที่วัด บางคลานนะครับ ปี2515พร้อมกับรุ่น ดังๆนะครับ รุ่น รูปหล่อปั๊มนะครับ ปี15ที่ว่าพิมพ์นิยมนะครับ แต่นี้เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ ก็มีสร้างกันมาหลายพิมพ์เนาะอันนี้พิมพ์ขวัญถุง ก็เอามาให้เพื่อนได้รับชมเนาะซึ่ง แล้วก็พิจารณากันนะครับ ส่วนตัวผมก็ดูพระองค์นี้ดีนะครับ ดูดีดู ความคมชัดนะครับ ก็เป็นเนื้อทองเหลืองทองเหลืองกระไหลทองนะครับ นั่งสมาธินะครับขัดสมาธิ บนฐานนะครับ บางๆคมครับ นี่ครับ แล้วก็ขอบ <laughs> ปั๊มมา ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง 10000นะครับ แล้วเขียนว่าเหรียญขวัญถุงนะครับ ก็ให้เพื่อนได้รับชมเนาะ ก็ลองพิจารณาเนาะก็ เพื่อนๆสามารถที่จะ คอมเมนต์ ใต้คลิปเสนอ แนะความคิดเห็นมาได้นะครับ รับฟังทุกประเด็นครับ ไม่มีเกี่ยงงอนครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้นะครับ ก็ แท้หรือไม่แท้อะไรก็เพื่อนสามารถที่จะ เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็มาให้เพื่อนชมเนาะ ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับ ก็ส่วนสูง ก็จะประมาณนี้นะครับเหรียญขวัญถุงนะครับ ก็ วันนี้ก็ นำมาให้เพื่อนได้รับชมเนาะแล้วก็พิจารณากันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ